เนาะก็เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องพอสิได้อ่ามีมีแนวเฮ็ดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จั่งที่ท่าน บ่มีคือว่า
มีมีอยู่แต่
บ่มีคนเอาหรือว่าบ่มี
โอเค
เนี่ยรองจากบอยอุบลที่ทำได้ยอดสถิติหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้าน อันนี้ร้อยได้หกสิบกว่าล้าน ตอนนี้น้ำเชื้อไม่พอขายถ้าผสมตอนนี้ก็ไม่มีต้องจองกันล่วงหน้าเป็นเดือน เวลาเด็กๆเขาออกมาเดินเล่นแล้วก็เกี่ยวโยนให้เขานะวัวเด็กๆนะครับ แล้วก็เอาไว้ให้ลูกค้าดู ก็อายุสี่สิบห้าวัน ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนเราเกี่ยวได้แปดครั้งหญ้านี้นะฮะเกี่ยวได้แก่แปด
มีงัวมี มีหญ้า มีกกไม้มีหนองสา มีน้ำมีปลา
เรามาถึงบ้านคุณพ่อเจริญโยธิกานะคะ เราจะมาเยี่ยมชมไอ้งานจักสานของฝีมือคุณพ่อนะคะ วันนี้มีผลงานให้เรา
ขอสวัสดีครับ ผม ชื่อคุณพ่อเจริญยุติกาครับ อ่า ลุงไก่ครับ ตัวนี้กำลัง อ่า ทำครับกำลังว่าจะให้ดูรอบหลังจะให้ดูการสารการอะไรครับ ตัวนี้ครับ สาธิตการทำสุ่มให้ดูครับ อ่า ลำดับแรกเราก็ต้องก่อก่อเวียนเวียนปากก่อนครับ พอสุ่มนี้มันต้องสารปากก่อน เวียนปากแล้วก็ต้องมาขึ้น พิธีขึ้นก็ต้องเข้าข้างในนะครับกลุ่มนี้ขึ้นมันขึ้นง่ายครับ ไม่เหมือนตะกร้าไม่อะไร จะเข้าไปนั่งข้างใน
ในความคิดของตัวเองในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่คิดว่าสามารถต่อยอดได้ก็คือเราพยายามที่จะเอาภูมิตัวเนี้ยไป ลงให้ให้คนได้รู้แล้วก็เราสามารถที่จะอาจจะ เอาเข้าไปในระบบเพื่อที่จะให้เด็กๆได้รับรู้เยอะขึ้นค่ะ
ถึงนะคะบ้านคุณพ่อส่วนดวงศรีนะคะ ตอนนี้นะคะ คือเราจะมาดูคุณพ่อนะคะ ภูมิปัญญาเกี่ยวกับหมอพื้นบ้านนะคะ คุณพ่อจะมีภูมิปัญญาเกี่ยวกับหมอพื้นบ้าน ซึ่งรักษาหลายๆโรคด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันสารภาพปานดงนะคะริดสีดวงอะไรอย่างนี้
สวัสดีครับ ผมสื่อนายสวนดวงศรีบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด บ้านหองไหล ตำบลขะยูง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับกันโบราณนะครับนะมีหลายอย่างมีโรคแก้โรคริดสีดวงลำไส้ แก้เบาหวาน แก้ความดัน แก้อีสุกอีใส งูสวัสด์ปานดง โรคลมพิษ แก้ พวกเป็นริดสีดวงลำไส้
ก็เอาผ้าลิปสติกเขียนเลยครับถ้ามันมันไม่จำเป็นนะถ้าตรงนี้เราเขียนไม่ได้ครับเราต้องใส่แบบว่าเอาเอาเอาเสื้อของหมอนะแปลว่าอะไร ที่ใส่หมอใส่ เออเสื้อสะพาย ไม่ให้มันนะไม่ให้มันมันกระทบกระเทือนนะ ถ้าเราเราเราต้องก็ต้องทอบกระดูกก่อนนะ เราทอบกระดูกเราต้องเอาเอาเป็นเป็นได้อะไรไปมาเราก็เสกคาถาใส่ได้ก็ เคาะนะสมมติว่าทอบกระดูกนะให้ให้มันละเอียดก่อน เราถึงเริ่มเป่านะ เราก็ต้องต้องจมคาถาขึ้นมาอุดอัดยัดอัด มันเป็นอย่างนี้
อาชีพที่ถนัดที่สุดคือปลูกแตงโมครับ ก่อนจะปลูกแตงโมนี่ปลูกแตงโมไม่ต้องรดน้ำ เพราะว่าที่นาตรงนั้นมันมันไม่มีน้ำที่จะรดต้องอาศัยว่าปลูกหลังการเก็บเกี่ยว หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วตัดตัดทางข้าวให้ออกให้หมด เพื่อเพื่อปลูกแตงแรง
ช่วงประมาณเดือนไหนคะคุณพ่อที่เหมาะในการปลูก
ช่วง ช่วงปลูกแตงโมประมาณเดือน ปลายเดือนตุลาสามสิบเอ็ดดีที่สุด ถึงเดือนพฤศจิกาวันที่ประมาณสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงสิบสาม ถ้าหลังจากนั้นไปมันจะทำยาก
เสื้อกั๊กก็มีต้องไปซื้อไหมมา แล้วก็ซื้อเข็ม เข็มมันไปเป็นเข็มโคอันไม่นิด มันมีสองอัน แล้วต้อง ถักอย่างนี้ค่ะก็จะมีมีเสื้อเกี่ยวแล้วก็อ่ะเราก็กอขึ้นกอลงจังซี่ติมันมันมันต้องใส่สองมือ มันบ่คือเข็มโครเชต์คันโครเชต์มันต้องใส่มือเดียว แต่ต้องมือนี้ต้องหมุนได้
แล้วก็หาไม้ไผ่เป็นท่อน แล้วก็ มีตะปู แล้วก็มีค้อนตีไม้ใส่กวด กวดเป็นขวดพลาสติกแบบนี้แหละค่ะ <coughs> แล้วก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้บอกไม่ใช่หนูเอาเข็มเข็มไอ้เย็บกระสอบอะ แทงแทงเออแทงไอ้กวด แล้วก็ทิ่มเข้าไป
การทำก็คือมีด้ายกับเข็มแล้วก็ไหลค่ะ มาถักดาก เอาด้ายนั่นถักดากก่อน แล้วเราได้เป็นมนๆส่ำนี้ ขนาดนี้ล่ะเราก็ต้องเอาไหลมาเสียบ เราก็หยิบต่ออ้อมอ้อมเวียนเวียนขึ้นเลยค่ะ
เข็ม แล้วก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะกับ อั่น กระติบ เพราะว่าเราก็เขียนเฮ็ดดากมันแล้ว แล้วเราก็ก่อออกมาให้มันใหญ่ ให้มันออกมาแล้วก็ขอบปากเอาลวดใส่ ลวดใส่ขอบปากเรียบร้อย แล้วก็ทาสี แล้วก็เอา เอาตีนมันนั่นใส่น่ะ ก้านตาล ไปตัดก้านตาลมาก็มาเหลา มาเหลาให้มันบางบางแล้วก็เอาเข็มนั่น แทงให้มันได้น่ะ ก็มัดมัดเอาตีนใส่ ใส่ห่วง แล้วก็ตอนเฮ็ดนั่นเราก็ใส่ลายใส่หยังที่แล้วสิเอาลายหยัง เราก็เฮ็ดเอาจั่งซั้น
ไหมขาวมาเราก็มาแยกออกว่าเราสิเอาสีใดแหน่ เราก็เอามาลงสี ลงสีแล้วก็มาเทียบกันดูว่ามันได้สีที่เราต้องการบ่ มาแยกออกมันก็มีหลายสีเนาะ บัดนี้ พอมันแห้งแล้วเราก็ไปฝันค่ะ ไปฝันไปฝันให้มันเกี่ยวเข้ากันค่ะ ฝันให้มันเกี่ยวเข้ากันแล้วเราก็เอามาแส่วว่าเราสิต้องการลายใด อืม มันก็แล้วแต่ผู้มักลายน้อยลายใหญ่ มันเอาแน่นอนบ่ได้ค่ะ มาฝันให้มันเกี่ยวนี่ ให้มันเกี่ยวกันจั่งซี้ ว่าเราสิมักสีใดเราก็ย้อมดูว่ามันสิได้สีเราต้องการบ่ พอเราได้สีต้องการแล้วเราก็มาฝันเกี่ยวกัน เกี่ยวกันให้มันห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 ัน เราก็เอามาแส่ว แล้วแต่เราสิเอาสีใดลายใด มันเอาแน่นอนบ่ได้เพราะว่าลายบ่คือกัน
ต่อยอดที่เข้าคุยกันมาทั้ง สองมือเนี่ยมันจะนำสู่การสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างมูลค่าแต่เฉพาะผู้เฒ่าผู้มีสูงอายุเฮาเนี่ยจะไปขับเคลื่อนเองเนี่ยมันยัง มันอาจจะเป็นไปบ่ได้เต็มร้อยเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาสนับสนุนต่อ คุณพ่อสวนครับสุดยอดครับ
ทำท่าโอเค